สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมบอยมิโนรุแล้วเราต้องเรียกว่ากลับมาแล้วนะครับกับซีรีส์ Ragnarok Origin ของเรานะฮะวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าเฮ้ยพี่บอยพี่หายไปไหนพี่ไม่เล่นแล้วเหรอครับพี่เลิกแล้วเหรอครับคำตอบก็ยังอยู่ตรงหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมยังไม่ได้เลิกแต่แค่เราหยุดทำของพักไปนิดนึงรอจังหวะดีๆที่จะกลับมานะครับแล้วก็ตัวละครผมก็ยังยังเดือดอยู่นะครับแค่เรายังไม่ได้ใส่ชุดวายังไม่ได้ตีบวกอย่างอื่นเพิ่มเพราะถ้าเกิดผมบวกเพิ่มเนี่ยอันดับผมขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำนะครับจากคนเคยอยู่top top นะครับไหนดูซิตอนนี้อยู่เท่าไหร่ร้อยสี่ <laughs> คนอื่นเขาไปสี่แสนกันหมดแล้วนะก็ยังเป็นอ่าพี่วินอยู่นะครับแล้วก็หมูหมิวเหมือนเดิมเลยหน้าเดิมซึ่งถ้าเกิดว่าผมทำของเพิ่มเนี่ยก็เดี๋ยวมันน่าจะกลับขึ้นมาอยู่แล้วผมว่ายังไงก็ติด top สิบ สบายๆอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับใครสนใจที่จะเล่น Ragnarok Origin นะครับหรือ ro นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับหรือก็มันจะมีห้าช่องทางในการดาวน์โหลดนะครับช่องทางแรกก็คือ Apple Store นะครับแล้วก็ Google Play Huawei App Gallery นะครับ Oppo App Market แล้วก็ พี ซี นี่ห้าช่องทางที่ผมเล่นอยู่นี่คือ พี ซี นะครับอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันก็คอนเทนต์หลักๆเลยนะครับวันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือเราจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงกันนะครับแต่เปิดไม่เยอะนะครับเปิดเท่าที่มีสัตว์เลี้ยงที่ว่านะครับก็คืออ่าจริงๆมันเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสเข้ามาทำนะครับนี่ ล็อกเกอร์บูลลี่ก็คือคุณกระทิงนะฮะก็ตัวนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถกันนะครับเป็นตัวที่เพิ่ม damage นะครับ damage มนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเพื่อนในทีมสูงสุดจำนวนห้าคนที่อยู่ในรัศมีคือตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบ skill เอ โอ อี นะครับ skill หมู่นะครับใครที่อยู่ในพื้นที่ เอ โอ อี ของเราก็จะได้ buff ไปเต็มๆนะครับแล้วก็ผมมาชอบอันนี้มันมากกว่าครับที่ปลดระดับสามไอระดับสามเนี่ยก็คือคือ passive จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ block heal นะครับศัตรูในรัศมีที่ได้รับ damage จะได้รับ effect healing ลดลงครึ่งหนึ่งก็คือแบบ heal ได้น้อยลงผมว่าแจ๋วมากเลยนะครับแล้วก็ขั้นห้าขั้นแปดขั้นสิบก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นตัวที่อยากจะมีไว้ครอบครองสักหนึ่งตัวแล้วก็แฟชั่นตรงนี้กาชาเราเราหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันวันนี้เราเอาสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับก่อนที่จะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงกิจกรรมก่อนกิจกรรมตอนนี้ทาง Ragnarok Origin ก็เอากิจกรรมเข้ามาเยอะนะครับอันดับแรกเลยก็คือ Summer Bazaar เป็นกิจที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือเราเราจะบวกไอเทมใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ฟรีช่องแรกนะครับช่องสองก็จะเนี่ยครับเลือกของนะครับแผนที่หรือเศษ rune ก็อ่ะเดี๋ยวผมลองเลือกดูอ่ะผมเอาแผนที่การ์ดการ์ดผมไม่เอาดีกว่าอากาชาอันนี้นี่นี่เนี่ยสัตว์เลี้ยงแล้วก็อ่า อันนี้ ปึ๊บ นี่ครับ สี่จุดเก้าเก้า แล้วก็มันก็จะมีไล่ระดับไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวดูดูแพงสุดเลยเราดูแบบตึงสุดเลยการ์ดแล้วกันเดี๋ยวการ์ดใหม่ใกล้เข้าละอ่ะเดี๋ยวการ์ดใหม่ใกล้เข้าละอ่าอันนี้เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยงเรานี่ ปึ๊บ นี่ครับก็ราคาก็ตามนี้เนี่ยเห็นไหมครับก็มันก็จะมีแบบนู่นนี่นั่นแบบให้คุณเลือกแลกประดงประดับอะไรก็ว่าไปซึ่งประดับเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็รอแลกเหมือนกันนี่ผมก็ยังใส่ของแบบหกห้าของเก้าอ่ะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถามว่ามีของใหม่มีมีครับมีรออยู่แล้ว รอทำของนั่นเอง นะครับก็ยังเหมือนเดิมไป เราสุ่มเลยดีกว่าคุณผู้ชม เปอร์เซ็นต์การได้รับเนี่ยก็จะมีตามระดับที่บอกอยู่ซึ่งผมมีเก้าสิบสองใบก็คือผมไม่ได้เติมเพราะว่าผมมีซามูสิบมันก็เลยได้มามันก็เลยได้เพิ่มมาจากอ่าตรงนี้นี่ครับเห็นปะเนี่ยซามูสิบอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบอกอยู่ผมได้มาฟรีแต่ถามว่ามีแพ็คขายไหมมันก็มีอยู่ใครที่แบบว่าอยากได้แบบลดราคาก็สามารถซื้อได้ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเก้าสิบใบของผมเนี่ยจะได้ไหม นะ ไป ผมไม่ข้ามแล้วกันแอนิเมชัน เออมันมีตัวอื่นด้วยเออผมลืมบอกนะครับโทษทีที่ไม่ใช่แบบว่าตัวกระทิงตัวทีเผลอทีเผลอ โหฟ้าเองเหรอ ได้แค่ฟ้าเองครับอ่ะเรามีอีกแปดสิบทีผมว่าต้องออกทั้งตัวอะ ดวงระดับเทพเจ้ากาชานี่ได้ตัวใหม่นะ อ้าวกูก็แอคกูนึกว่าได้อ๋อเป็นตัวใหม่ <laughs> แล้วกูก็แอคเต็มที่ เราก็นึกว่าได้ไงเออไปใหม่ครับ แม่มันไม่มีบวกนะคือถ้าได้ตัวใหม่อ่ะมันจะขึ้นบวกเลยครับว่าเราแบบได้ตัวใหม่อ่ะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ก็ยังไม่ได้นะ เฮ้ย โหได้แค่สีม่วง โหหนักแล้วอ่ะคนดูเหลืออีกหกสิบครั้ง เดี๋ยวอนาคตมันจะมีตัวกระต่ายด้วยนะที่ทุกคนกำลังรอคอยนะ โหได้แค่สีม่วงเองเหรอ เฮ้ยมาหน่อยน้อง พี่ก็จะกลับมาเล่นแบบตึงๆอยู่เองก็ให้พี่น้อยใช่ปะล่ะ ขอกำลังใจพี่น้อย ไม่ได้เลยครับเพราะมันไม่ขึ้นตัวใหม่ไงคุณผู้ชมตอนเนี้ย โหเหมือนจะการันตีเลยเหรอ เกินไปนะถ้าการันตีอ่ะ วิหนักจัดเลยว่ะ คุณดู หนักไป เอาหน่อย โอ้โห โอ้ ยังไม่ได้นะยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ผมนึกว่ามาแล้วนะเมื่อกี้สีทอง แล้วแล้ว ไม่มีมันไม่มีบวกตรงนี้ขึ้นมานะครับ สงสัยจะต้องการันตีแล้วแหละเดี๋ยวผมจะต้องซื้อ นิดนึงนะครับตรงนี้เรามีอยู่เอ่อเราขาดอีกสามสิบตัวใช่ไหมอ่ะ ได้อีกสิบ อ่ะเดี๋ยวกลับมาพูดถึงกิจกรรมต่อก็จะมีอ่าอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็ครู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบิงโกเกม ก็รู้กันอยู่แล้ว <laughs> นะครับบิงโกหมดเขตวันที่สามกรกฎาคมนะครับส่วนนี้ครับเป็นกิจกรรมใหม่ซึ่งก็คือมันก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละอย่างที่ผมบอกแต่ว่าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับเพราะว่ามันยังหมดหมดเขตเดือนหน้า Bowling Go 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 นะครับก็คือเวลาเราเราทำกิจกรรมเนี่ยครับอ่ามันจะมีนี่ครับภารกิจทอยลูกเต๋าเห็นปะ มันจะมี login มันก็เหมือน Daily Quest อะครับ login เนี่ยแจกของขวัญให้เพื่อนนู่นนี่นั่นก็จะได้ลูกเต๋ามาพอได้ลูกเต๋าเสร็จปุ๊บเราก็ทอยนะครับทอยไปเรื่อยๆจะกี่รอบก็แล้วแต่นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่ากี่รอบได้อะไรบ้างตอนนี้ผมรอบต่อไปรอบคือรอบที่ยี่สิบห้าแล้วมันก็จะมีของแจกเห็นปะเสร็จแล้วก็จะได้เหรียญนี้เหรียญนี้เอาไปทำอะไรต่อมาที่ Event Shop ครับเราก็เลือกแลกของที่เราต้องการ นะครับนี่นะครับส่วนตรงนี้ Pet Memory นะครับก็คือเวลาเราเข้าไปมันก็จะมีกิจกรรมให้ทำเดี๋ยวถ้าใครอยากลองดูเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับมันก็จะมี quest เหมือนกันนะครับมี quest มีนู่นนี่นั่นนะครับมันจะเป็นกิจกรรมข้างในเหมือนเป็นการแข่งขันจดจำพวกข้อมูลนะครับก็คือเราต้องจำให้ได้นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเออทำเพื่อรับคะแนนนะครับก็หมดเขตวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับก็ใกล้แล้วนะครับวันที่คลิปลงก็น่าจะใกล้สุดๆก็กิจกรรมตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามากันต่อในเรื่องของการอัญเชิญสัตว์เลี้ยง มาหน่อยเพื่อนอย่าถึงก็ต้องการันตีเลย อีกสามสิบครั้งจะการันตี นะครับแต่เราเอาเอาสิบครั้งตรงนี้ก่อนผมเชื่อว่ามาคุณผู้ชม มาแน่เฮ้บ โอ้โห อ๋อโห ที่สุดท้ายมา โอ้ไม่ได้ครับ เนี่ยมันรู้ว่าเราแบบ เล่นน้อยไงมาว่าว่ามึงจะกลับมาเล่นก็ต้องรีบนะนะครับโอ้โหไม่ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยใบตรงนี้ นะครับจริงๆผมอยากได้มาก นะครับตัวนี้ก็อยากมีติดไว้เพราะว่ามันก็เพิ่มพลังให้เราอะเนอะ อ่ะ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนนี้ตัวละครผมมันยังอยู่นะครับแล้วก็คือแบบมันก็ต้องเติมแหละถ้าเกิดว่าอยากกลับขึ้นไปติด top top ต้นๆได้อยู่แต่อาจจะไม่ top เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าไล่ตามคนอื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงแล้วก็สายฟรีก็ยังสู้ได้นะผมพูดเลยว่าสายฟรีก็คือเล่นได้ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Ragnarok Origin หรือว่า ro ของเรานะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ได้ที่ใต้ description ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับก็มีห้าช่องทางนะครับก็ Apple Store นะครับแล้วก็ Google Play นะครับ Huawei App Gallery นะครับ Oppo App Market นะครับแล้วก็ พี ซี นะครับซึ่งที่ผมเล่นอยู่คือระบบ พี ซี ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ผมอยู่พอนเทล่าหนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟเดือดๆนะเซิร์ฟเดือดๆมีสองเซิร์ฟพอนหนึ่งกับพอนสี่ก็มาอัปเดตดูว่ายังเล่นอยู่ ก็เดี๋ยวเราค่อยมา run กันต่อ ช่วงนี้ก็น่าจะกลับมาเล่นแล้ว โอเคครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ ใครที่ดูจนถึงท้ายคลิปนะครับ ผมมีโค้ดมาแจกนะ ตอนแรกผมไม่อยากพูดนะครับ เอามาแจกท้ายคลิปดีกว่า ใครที่ดูเราจริงๆ ก็จะได้โค้ดไปตามนี้เลยจ้า โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ Ragnarok Origin หรือ ro นะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ